สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซี คลิปนี้พลังงานไพ่เล่าเรื่องนะคะ สถานการณ์ความรักคนที่ไม่ได้พูดคุย คนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คนของคุณจะทำงานในความสัมพันธ์ไหมนะคะ มาดูก่อนนะ ขอดูพลังงานคนของคุณเลยนะคะเพื่อนๆนะ เป็นสถานการณ์ไพ่เล่าเรื่อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน สถานการณ์คนของคุณนะตอนนี้ ยังมีความมั่นคงนะคะ เขาอาจจะกลับไปบ้านต่างจังหวัดหรือเปล่านะคะ มีการเดินทาง ยังมีความมั่นคงนะคะ คนที่ไม่ได้พูดคุย คนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเขายังมั่นใจแหละนะคะว่ายังอยากได้ความรักความสัมพันธ์นี้ให้กลับมามีความมั่นคง มีความสุข อยากกลับมาเจอหน้ากันนะคะกำลังรู้สึกเหมือนว่านอนไม่หลับ คิดมากเรื่องคุณนะคะเพื่อนๆ Tower นะ คนของคุณบอกว่าเขาอะรู้สึกตกใจนะ เสียเซลล์ ตกใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันนะ สถานการณ์คนของคุณไม่รู้ว่าเป็นสิ่งใด เขาอาจจะกำลังเครียดเรื่องงาน โดนออกจากงานกระทันหันหรือเปล่านะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นสถานการณ์แบบนั้น มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ ในชีวิตของเขา เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัวเขาก็ได้ พลังงาน The Tower ขึ้นมานะคะ คนของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เมื่อไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คนนี้ คนของคุณนะคะ จะทำงานในความสัมพันธ์ไหม จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะ จากนี้ไปหนึ่งเดือน ที่เข้าที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ คนของคุณจะทำงานในความสัมพันธ์ไหม ยังไม่ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ มีพลังงานความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น กำลังจะจบบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้นะคะ เขากำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ อยากสร้างความร่ำรวยอ่ะ คนนี้อยากรวยนะ เพื่อกำลังทำงานหนัก อาจจะ อาจจะอยากจะซื้อบ้านนะ อยากจะสานความสัมพันธ์ หรืออยากจะเดินทางท่องเที่ยว หรืออยากจะโอกาสที่ได้เดินทางมาหาคุณนะ ขอดูพลังงาน The Death นะคะ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์ไหม พลังงาน The Death คนที่ไม่ได้พูดคุย มีพลังงานราศีพิจิกที่ตกออกมา King of Wands คนนี้นะคะ เขากำลังคิดทบทวนเรื่องเก่าเรื่องเดิม และเขาก็ยังยึดมั่นว่าคุณอ่ะเป็นความรักของเขา เขายังมั่นคงกับคุณอะมีความหึงหวง มีความรู้สึกอึดอัด ถึงแม้ว่าสถานการณ์ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันไม่ได้พูดคุยแล้วนะ สถานการณ์เหมือนจบไปแล้วอะไรเงี้ย เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเจอหน้าคุณ และเขาก็อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอย่างมั่นคง เอาง่ายๆ ถึงแม้ถ้าเขายัง action หรือไม่ action ความรู้สึกเขายังมีคุณอยู่นะคะ และเขาก็ทำงานไปด้วย energy ที่แบบอึดอัด แล้วก็คิดทบทวนเรื่องเก่าเรื่องเดิม เขายังรักคุณ และเขาก็ยังมี passion ต่อคุณอยู่นะคะ พลังงานแบบนี้ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็มองมาที่คุณนั่นแหละนะคะเนี่ย Queen of Wands แล้วก็คิดว่าทำอย่างไรดีที่คุณน่ะจะยอมเปิดใจ มีพลังงานที่เข้ากันเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อไรสถานการณ์ความเสียใจนะ ความไม่เข้าใจกันของเราสองคนน่ะนะ เรื่องเก่าเรื่องเดิมอะไรเงี้ย มันจะจบสิ้นหรือความเสียใจอ่ะของเขาอ่ะมันจะหายไปจากเขาสักที หรือคุณจะเข้าใจเขาสักที ตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือเขา มี energy อาจจะรู้สึกพลังงานสลับกันก็ได้เช่น คุณหันไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดูแลเอาใจใส่ตัวคุณเอง แล้วก็ ไม่ไม่เปิดโอกาสอะนะคะ ให้เขาที่จะ เคลียร์นะคะ หรือพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เป็นการคิดทบทวน หมอเชื่อว่า energy นี้คุณน่าจะได้กลับมาเจอกัน นะคะ การสมดุลพลังงาน การประคับประคองความรักความสัมพันธ์ มีสถานการณ์ของความอยู่ไกลนะคะ อยู่ห่างไกลกันก็ได้ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกัน หมอรู้สึกว่าถ้าคุณทำงานร่วมกันนะคะ หรือว่านานๆ หรืออยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ได้ทำงานกันเป็นบางโอกาส หรือการงานหรือการเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่นำพาให้คุณสองคนนะคะ ได้เจอกัน เขาบอกว่าตอนนี้เขาอะ เรื่องเก่าเรื่องเดิมอะมันควรจะจบไปได้แล้ว ความเสียใจนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง การหาคำตอบไม่ได้ในความสัมพันธ์ เขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์ แล้วก็อยากขอโอกาสพูดคุย อยากขอโอกาสเจอคุณ อยากจับมือไปด้วยกันกับคุณ แต่ มีปัญหาจากบุคคลภายนอกหรือจากอิทธิพลอะไรบางอย่างก็ได้ที่มันเหมือนขัดแย้ง สมมุติว่าเขาอยากพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณบอกไม่ฟัง ฉันไม่อยากฟัง ฉันเสียใจ ฉันไม่รับรู้นะคะ ไม่สนใจอะไรแบบนี้นะคะ ความรู้สึกสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจของเขานะคะ เขาอยากเอาชนะใจคุณ คุณเป็นคนที่หน้าตาดูดีและโดดเด่น มีการแอบส่องโซเชียลออนไลน์นะคะ ของคุณ นะ เขาแอบส่อง แล้วก็แอบติดตามคุณนะ ทางโซเชียลออนไลน์ ถ้าที่ทำงานเขาก็แอบดูพฤติกรรมคุณอยู่ตลอดเวลา แอบดูพฤติกรรมว่าคุณนะคะ แอบคุยกับใครไหมนะคะ อยากพูดคุย อยากให้ความชัดเจนนะกำลังจะตัดสินใจ วางแผนจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะไพ่สองดาบเขาบอกว่า สิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือการไม่เปิดใจพูดกันนะนะคะ คุณ ต้องการสิ่งไหนไม่บอก ไม่เคลียร์หรือไม่คุยกันตรงๆนะคะความรู้สึกหรือสิ่งที่ซ่อนไว้ สมมุติว่าคุณร่วมงานกัน อีกคนหนึ่งก็ปิดบังความรู้สึก อีกคนหนึ่งก็อยากจะพูดตรงๆ อีกคนหนึ่งก็อยากจะง้อ แต่ในพลังงานเนี่ยเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะจะได้เจอหน้ากัน ในอนาคต นะคะจะได้กลับมาเกี่ยวข้องหรือร่วมงานกัน แล้วก็มีการ ใช้เหตุและผลนะคะในการที่จะพูดคุย แต่ คุณจะต้องไม่หันหลังนะคะหรือไม่หนีไม่หลบหนีว่าโอ้ไม่ต้องการพูดนะคะเหมือนว่าเรากำลังรู้สึกเย็นชา นะคะเหงาเศร้าไม่ไม่สนใจไม่ได้รับการเติมเต็ม จะมีการปรับความเข้าใจและการเคลียร์นะคะหมอเชื่อว่าคุณกับคนคนนี้จะได้คืนดีกันราศีเมษเอ้ยไม่ใช่ราศีเมษเดี๋ยวนะคะขออภัย ราศีพิจิกราศีกุม คุณและเขาจะต้องเคลียร์ใจ เปิดอกคุยกันให้เคลียร์นะความหวังครั้งนี้ความสบายอกความสบายใจ เนี่ยนะเพราะว่าสิ่งที่เขาหวังก็คือคุณนี่แหละเป็นคนที่เขาอยากมั่นคงชัดเจนไปด้วยในความรักความสัมพันธ์ในอนาคต เขาบอกว่าถ้าเมื่อคุณเย็นชาใส่เขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เหงยเหงา นะคะไม่มีความสุขคุณเป็น เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า มีแรงบันดาลใจนะมีความสุขนะอยากใช้ชีวิต ที่ที่จะมีความรักและก็มีความมั่นคงมีแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะทำสิ่งดีๆทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะสร้างความมั่นคงสร้างความร่ำรวยแล้วก็อยากให้คุณนะนะเป็น แสงสว่างในความรู้สึกของเขา มีโอกาสที่จะพูดคุยและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเขากำลังวางแผนการอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้นะพลังงานชาวธาตุดินมานะเขามีฐานะมั่นคงแล้วนะคะตอนนี้เขากำลังวางแผนการที่อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกไม่สบายใจคุณก็ไม่อยากคุยกับคนคนนี้และคนคนนี้ก็ทำงานช้าในความสัมพันธ์พอคุณรู้สึกเหมือนว่าไม่ต้องการเขานิดหนึ่งเขาจะเฉยนิ่งและไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะหาเงินหรือมุ่งแต่ทำงานความสำเร็จอะไรของเขาเองอย่างเงี้ยนะคะไม่ทำงานในความสัมพันธ์คุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์มันมีความเป็นการอึดอัดนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าเขาอยากพูดคุยแต่คุณก็ไม่อยากเปิดโอกาสให้เขาคุยหรอกเพราะว่าคุณก็กลัวเพราะว่ามันมีความหวาดระแวงมีความไม่ไว้วางใจ นะคะคุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักหรือเขาก็อาจจะผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนตัดกันไม่ขาดจะมีการเริ่มต้นและมันมีการหึงหวงควบคุม control ในความรักในความสัมพันธ์และบางครั้งนะความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนแบบ มีบางสิ่งบางอย่างที่ บุคคลภายนอกนะคะจะตัดสินหรือมองมาที่คุณสองคนเนี่ยนะความรักความสัมพันธ์ทำให้ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกบางคนอาจจะอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยผู้คนก็จับตามองอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสจะได้กลับมาพูดคุยไหมมีโอกาสที่จะได้เจอหน้ากันหรือจะได้ร่วมงานหรือเกี่ยวข้องนะคะแต่เขาจะทำอะไรไหมขึ้นอยู่กับเราด้วยถ้าเรานะคะรู้สึกว่าไม่ต้องการหรือดันเขาออกไปนะคะหรือขัดขวางที่เขาอยากจะคุยกับเราเนี่ยพอเขาเห็นพลังงานที่เราว่าเราอะ ทำหน้าเฉยชาหรือเย็นชาหรืออิกนอใส่เขานะคะหรือแบบไม่สบสายตาหรืออะไรแบบนี้เขาก็นิ่งเฉยนะคะเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ safe zone ของเขาก็จะไม่กล้าทำอะไรนะคะเพราะว่าถึงทำอะไรไปความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณอะยังไม่เปิดใจถึงแม้เขากำลังคิดหรือวางแผนอะไรบางอย่างคุณอะไม่เปิดรับแล้ว คุณห่วงแหนพื้นที่หรือ safe zone ของตัวคุณเองนะคะเพื่อนๆอันเนี้ยมันขึ้นอยู่ว่าเราอะ อยากจะให้โอกาสคนคนนี้ไหมถ้าเขานะคะอยากจะกลับได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาพูดคุยหรือมีโอกาสทบทวนหรือมีโอกาสปรับความเข้าใจก็ขึ้นอยู่กับการแสดงออกของคุณด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนใครสักคนหนึ่งอยากจะง้อเราหรืออยากจะจีบเราแต่ถ้าเราทำท่าแบบว่ารังเกียจเขาหรือไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเอาแกหรอกแกอย่าเข้ามานะอะไรเงี้ยฉันไม่ชอบแกฉันเบื่อ นะอย่ามายุ่งกับฉันนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีตื้อหรอกนะคะคนคนนี้เขาไม่เขาเป็นคนไม่ด้านด้านตื้ออะไรนะคะเขาจะอยู่เฉยๆนิ่งๆเพราะปกติเขาเป็นคนไม่ค่อย action หรือ ที่อยากจะวิ่งไปหาใครที่แบบนู่นนี่นั่นหรือแบบทำท่าเหมือนคลั่งรักคุณอะไรเงี้ยเขาไม่เป็นคนแบบนั้นนะคะคนคนนี้นะคะเพื่อนๆ เขาเป็นคนนิ่งๆอยู่ด้วยปกติเขาก็เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็น energy ที่เหมือนแบบเหมือนเดิมอะถึงเจอกันก็ถ้าคุณรู้สึกว่ามีกำแพงปิดกั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะคุยหรืออะไรกับเราหรอกค่ะเพื่อนๆอืมมันก็เป็นสถานการณ์เดิมแหละ เหมือนเดิมต่างคนต่างทางทำงานร่วมกันพองานจบก็แยกย้ายไปอะไรแบบเนี้ยนะคะมันคล้ายๆสิ่งนี้มากกว่าเนาะสิ่งที่ไพ่เล่าวันนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ ประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เอ่อใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะเอาคำตอบเป็นของคุณเองคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ